จากธุรกิจของยายพินคนเดียวตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้ว เป็นธุรกิจของครอบครัวแล้ว นั่งพักก่อน ทำตู้บอนกันเพิ่งจะเสร็จ เพื่อนๆทุนน้อยยังไม่ต้องไปก่อแอ่งก่อแสะก่ออะไรก็ได้นะ ใช้พลาสติกสีดำอ่ะ พลาสติกสีดำเม็ดละสี่สิบบาทจ้ะ แล้วก็พลาสติกสีขาวเม็ดละสี่สิบสี่บาท
เสร็จงานเรียบร้อย
เสร็จงานเรียบร้อย ยายยังไม่เสร็จเลย เด็ดทิ้งเลยใบใบนั้นนะไม่ต้องเสียดาย ใบยาวอ่ะ
ก็สวยนะ
มันหักแล้วทิ้งเลย
ไม่ได้หัก
เหรอ
มันล้มไม่ได้หัก
อ๋อ
รากมันไม่ถึงล่าง สวยด้วยที่ต้นเนี้ย
สวย
หักที่ไหนมันไม่ถึงล่าง
อ๋อ ดินไม่เต็มใช่ไหม เดี๋ยวเติมดินให้
ก็เดี๋ยวว่ากันใหม่
เดี๋ยวไหนดินน้อยเติมดินนะ
มันจะชุ่มไปมันไม่อยากจะขึ้นเนี่ย เอาที่เป็นบอนมาที่มันเป็นต้นเอาไว้ข้างหน้านะ หาวิธีเก็บใหม่
ตอนนี้ดินน้อย
ด้านข้างเนี่ยเราจะต้อง
ดินน้
มาตั้งอีวงหนึ่ง
เติมดินสักหน่อย
ที่ไม่ขึ้นเนี่ยเนี่ยไว้ที่ขึ้นเนี่ยไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อไว้พิจารณาจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปเนี่ยแล้วก็
ไหนดินน้อยเราก็ต้องเติมดินให้เต็มเต็ม
ที่ไม่มีต้นก็ไปทางโน้นมันจะขึ้นมาอีกไหม
อากาศมันเย็นแล้วมันไม่ยอมขึ้นไง
โอ้ยแดด
ไม่ยอมโตมีอยู่หน่อยหนึ่งแต่แดงก็เลยทำ
แดดไม่อยู่
ทำตู้ให้ยายพิน เนี่ยพลาสติกนะ อย่างเงี้ย เม็ดละสี่สิบสี่บาทแต่ถ้าพลาสติกสีดำแต่หนานะเพื่อนๆเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กัดเก็บไว้ มันบาดเท้าลูก
อันนี้จะพินหมดพลาสติกไปเท่าไหร่ สองร้อยบาทมั้งประมาณสองร้อยบาทเนี่ยจ้ะทีนี้ไม้ที่บ้านมีจ้ะ พอเลี้ยงเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็เอาน้ำใส่ได้แล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่เอาน้ำใส่ก่อนเนาะ นี่เราเติมน้ำไปประมาณเหนือพื้นประมาณเนี่ยจ้ะ
ระวังระวัง
อย่าให้เกินจ้ะ
เดี๋ยวจะไม่โดนเนาะ
แล้วเนี่ยบอนก็จะได้กินน้ำจากไอ้น้ำในเนี้ยเราจะไม่มีการลดน้ำแล้วถ้าเกิดเราทำตู้แบบเนี้ย มันเป็นงบที่ประหยัดหน่อยไงถ้าเกิดเราไปเทปูนแล้วเราไปทำโครงสร้างแพงๆเราก็จะเปลืองตังค์เยอะจ้ะ อันนี้ทุนเรายังน้อยอยู่เนาะ เอาพลาสติกกุเสร็จแล้วเราก็เอาไม้ตีทับไม้เขาเรียกไม้ระแนงแบบเนี้ย ตีทับเลยการพลาสติกปิว เห็นไหมฮะ เกียพินไม่ได้ทำให้ถ่ายให้ดูหรอกตอนทำอ่ะ ให้ดูเฉยๆว่าใช้น้ำระดับนี้ระดับนี้ บอนที่เล็กๆเขาก็จะฟื้นตัวขึ้นมาจ้ะแต่อันนี้ถ้าบอนอยู่ในตู้แล้วถ้าเกิดเราไปเลี้ยงข้างนอกอ่ะมันก็จะฟื้นตัวช้าจ้ะแต่เพราะปกติบอนของยายพินจะเป็นบอนที่ว่า อยู่กับแดดกับลมเลยจ้ะอ่อนแอก็แพ้ไปอะจ้ะ แล้วนี่มันโตไม่ทันเนาะ โตไม่ทันยายพินก็เลยต้องเอามาลองตู้ดูมั่ง เคยทำแล้วครั้งหนึ่งแล้วทีนี้ยายพินว่าสงสารเขาเหมือนคนหายใจไม่ออกไง ยายพินก็เลยรื้อตู้ออกหมด ติกมันเกินมันขาดมันเกินเราก็พับทบเอาแค่นี้พอละ ใส่น้ำอีกสักหน่อยมันจะไม่เปลืองน้ำแต่เราไม่ต้องรดน้ำนะใส่ตู้แล้วเนี่ย บอนตู้ก็จะดีอย่างหนึ่ง เราเหนื่อยแต่ทีแรกเราเปลืองแต่ทีแรกแล้วตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าเรารดน้ำเนี่ยเราต้องรดเช้ารดเย็นเลยจ้ะแต่บอนตู้เนี่ยไม่ต้องรดน้ำ ไม่ยากอย่างที่คิด เดี๋ยวน้ำใส่อีกหน่อยเดี๋ยวยายพินก็จะปิดละ อีกสักนิด อันนี้ปิดเลย ปิดแบบไม่ไม่เปิดเลย อีกสามอาทิตย์ค่อยมาเปิดดูกันใหม่ ยายพินทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อว่า ต่อไปไม่รู้จะทำอะไรยายพินก็จะได้เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะมีทุนก็จะก่อทำบล็อกทำตู้ดีๆอย่างเขาบ้างมันกันแหละจ้ะ ยายพินจะพับเม้มเม้มเม้มไว้ตรงมุมหน่อยหนึ่งนะเพื่อว่าเอาน้ำแค่นี้นะ น้ำแค่ไหนแล้วเราก็เม้มมุมไว้ถ้าเกิดน้ำมันเยอะเกินมันก็จะได้ไหลออกจ้ะ เดี๋ยวแล้วมั้งดูสิ
หืม
พอพอแล้วมั้งทั่วแล้วเนาะ
เดี๋ยวได้ หน่อยสิร้อนไปเลยไหมล่ะแล้วมันไม่ชอบน้ำ
ไม่ชอบน้ำมากแล้วมันก็จะเน่าอ่ะสิพอละแค่นี้แหละ จ้ะประมาณสองข้อนิ้วละ น้ำก่อน แต่นี้ปิดเลย ว่าอีนี้ไม่ไม่เอาไว้ข้างนอกไม่ได้แล้วเดี๋ยวแดดมันเผาไหม้หมด เดี๋ยวหนูเก็บเองพวกเนี้ย
ถ้าไม่แน่ใจ มาพับครึ่ง
ฮะ
ไม่แน่ใจนั่นมาพับครึ่งวางบนไว้
จ้ะ
ตรงโน้นนะ โอ้ลูกมิ้นลูกมิ้นออกก่อนลูกลูกมิ้นลูก โอ้อย่าผลักน้องสิลูกอย่าผลักน้องลูกอย่าผลักน้องลูก อย่าผลักน้องสิครับ ทำไมเราลูกไม่ให้น้องเล่นด้วยล่ะลูก ให้น้องเล่นด้วย
จ้ะเพราะยายพินรู้สึกว่า อันที่มันอยู่ในร่มเนี่ยมันไม่โตจ้ะบอนอันที่ไม่โตของยายพินคือบอนที่อยู่ในร่มจ้ะ มันไม่ได้แสงไงก็ทำให้เขาไม่โต ยายพินเลยเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ละ ย้ายออกหมดเลยตรงเนี้ยเนี่ย ไงขอเวลารดน้ำบอนก่อนเนาะ เพราะอันที่ยายพินย้ายออกมาโล่งๆเนี่ยเขาสดใสหมดแล้วอะจ้ะ ที่มันอยู่มืดๆเนี่ยมันไม่โตจ้ะ ดูเนี่ยหนุมานเนี่ย หนุมานที่ยายพินเอามาไว้ข้างนอกมั่งกับข้างในมั่งอยู่ข้างนอกเนี่ย สวยสดใสจังเลยมีหูหมดแล้วเนี่ยจ้ะ ตัวเล็กๆเล็กๆเงี้ยมีหูแล้ว แต่อันที่อยู่ในร่มเขาไม่ยอมโตจ้ะ เลยพินก็เลยเปลี่ยนแผนเนาะ ไม่มีไม่มีอะไรแต่เขาเรียกว่าไม่มี ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ให้ดูบอนสวยๆของยายพิน อันนี้ที่มันไม่โตเนี่ยยายพินเอามาไว้ข้างนอกเนี่ยดูเนี่ย เพราะเขาได้แดดแล้วเนี่ย ยิ่งฮกหลงก็ยิ่งได้แดดจะยิ่งแจ่มมากเลยฮกหลงเพชรพันล้านเนี่ยโอ้ยปวดขานั่งพักก่อนเนาะ